งานนี้เขมรมีอ้าปากค้าง เมื่อไทยโชว์จัดงานหุ่นโคมไฟนครสวรรค์สุดอลังการประดับไฟนับล้านดวง แซงหน้างานแห่พาเหรดเขมร เพื่อให้ดูว่าของจริงเขาทำกันยังไง โดยก็เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอย่างที่เราได้มีการโพสต์คลิปกันไป สำหรับที่ในตอนนี้ทางเขมรกำลังเตรียมงานพาเหรดหุ่นโคมไฟกลางพนมเปญเพื่อเป็นงานเฉลิมฉลองวันสิ้นปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ที่เขมรอ้างว่าเป็นต้นตำรับ และจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่แรกในโลกกันเลยทีเดียว โดยก็ได้เผยว่าปีนี้เขมรจะจัดพาเหรดหุ่นโคมไฟที่ประกอบไปด้วย โคมยักษ์ 6 ดวงจาก 29 หุ่นที่เป็นรูปแปลกๆ ในนิทรรศการวัดเขมร สำหรับวันที่ 31 ธันวาคม 2567 โดยโคมยักษ์ได้แก่รูปมังกร ช้าง นกยูง สุนัข พญานาค และมือกลองยักษ์ ขบวนแห่ในครั้งนี้ก็ยืนยันว่าโคมเป็นรูปสัตว์และคน แทบจะแสดงถึงเอกลักษณ์ของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเขมร ตามคำกล่าวของสันวัฒนาค มังกรยักษ์เป็นสัญลักษณ์ของ 12 ปี โดยก็ได้บอกว่าโคมไฟขนาดยักษ์เหล่านี้ สร้างโดยช่างฝีมือที่ท่าเรือปล่อยประภาคารในเสียมราฐและพระตะบอง การติดตั้งใช้เวลา 3 เดือน และประกอบด้วยไม้ไผ่ น้ำมัน กระดาษ และโคมไฟ ซึ่งแต่ละอย่างสะท้อนถึงบุคลิกภาพและแนวคิดของชาวเขมรนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ งานนี้เองก็ดูเหมือนว่าเขมรลอกเลียนแบบอีกแล้ว เพราะจริงๆ แล้วงานหุ่นโคมไฟนั้น ในประเทศไทยก็ได้มีการจัดเช่นกัน แถมจัดก่อนงานของเขมรและจัดมานานหลายปีแล้ว แต่ปีนี้โดนเขมรก๊อปเรียบร้อย โดยสำหรับงานหุ่นโคมไฟในประเทศไทยนะครับ ก็คือเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ ที่ถือว่าเป็นการจัดครั้งที่ 7 แล้ว โดยก็เป็นงานใหญ่ของเมืองปากน้ำโพที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ถึง 22 นาฬิกา ณ อุทยานสวรรค์หนองสมบุญ ในคอนเซปต์ Light of Blessing ปานเทพนิมิต ภายในงานจะมีประติมากรรมหุ่นโคมไฟที่ผสานศิลปะแสงสีดนตรีและสวนสวยเข้าด้วยกัน พบกับหุ่นโคมไฟสามพิภพ การประกวดหุ่นโคมไฟ ต้นไม้แห่งความปรารถนา อุโมงค์แห่งแสงสีเสียงที่ให้ได้ไปถ่ายรูปกัน ภายในงานจะมีการจัดแสดงหุ่นโคมไฟที่มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก งานได้จัดขึ้นที่เกาะมังกรฟ้า อุทยานสวรรค์ ซึ่งภายในงานจะมีเหล่าประติมากรรมหุ่นโคมไฟต่างๆ จำนวนมากให้ได้ชม หลักๆ ที่เห็นได้แก่ไฟต้นคริสต์มาส หุ่นโคมไฟมังกร หุ่นโคมไฟสิงโต ภูเขาไฟฟูจิ อุโมงค์ดอกไม้ ปราสาท และสะพานที่ประดับด้วยแสงไฟ เป็นต้น จริงๆ มีหลายจุดที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพ แน่นอนว่าต้องห้ามพลาดเลย เพราะที่นี่จะจัดงานนี้แค่ปีละครั้งเท่านั้น แถมยังอลังการอีกมากๆ ในเรื่องแสง สี เสียง พร้อมทั้งกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้ผู้เข้าชมได้เพลิดเพลินกับการชมงานศิลปะในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแสงสีที่ตระการตา หรือการชมโคมไฟที่สวยงามในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น นับเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่หลงใหลในความสวยงามของศิลปะ แสงและเงา รวมถึงการสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ และในปี 2567 ก็มีกำหนดการจัดงานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่ 7 และนอกจากจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับหุ่นโคมไฟสุดตระการตาที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกจินตนาการ และประติมากรรมแสงไฟที่เปล่งประกายงดงามในยามค่ำคืนแล้ว ภายในงานยังมีการแสดงบนเวทีและการประกวดอีกหลายรายการที่เต็มไปด้วยความบันเทิงหลากหลายอีกด้วย ณ อุทยานสวรรค์นครสวรรค์ที่ถือเป็นจุดเคาท์ดาวน์ปีใหม่ 2024 นั่นเองครับ โดยนี่เองก็คือเครื่องยืนยันชัดเจนแล้วว่างานหุ่นโคมไฟของจริงมาจากประเทศไทย ส่วนงานของเขมรก็แค่งานลอกเลียนแบบไทยที่ทำออกมาได้อุบาทว์มากๆ หุ่นแต่ละตัวดูน่ากลัวไปหมด ไม่สวยเลยสักตัว และด้วยเหตุนี้เองนะครับ ก็ได้ทำเอาชาวเน็ตจำนวนมากจับได้ทันทีว่าเขมรกำลังก๊อปงานของไทยวาดเลียมเคลมอีกเหมือนเคย อย่างเม้นของคนนี้ก็ได้พูดว่า ประเพณีในไทยจะมีเพียงหนึ่งเดียวและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆ การที่เขมรเอาไปก๊อปปี้แถมได้งานคุณภาพต่ำ จะไม่ได้อะไรนอกจากเสียงบประมาณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งานประเพณีต่างๆของไทยที่เขมรอ้างว่าตนเป็นต้นแบบต้นฉบับ แต่กับไทยมันเป็นประเพณีท้องถิ่นที่มีแค่ในภูมิภาคหรือจังหวัด แต่กลับมีรวมกันอยู่ในที่เดียวของเขมร ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย เขมรก็แค่อยากมีอะไรที่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาบอกไว้ว่า ไทยต้องทำการรวบรวมเรื่องราวเนื้อหาสาระประวัติต่างๆ ทำเป็นเอกสารหรือแฟ้มทั้งกำหนดเวลา สถานที่ รูปแบบงานการนำเสนอขึ้นเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบมากขึ้น เจ้าภาพที่เกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นการท่องเที่ยวจังหวัดและรัฐบาลกลางเองด้วย เพราะถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนว่าอะไรเป็นของไทยเราแน่นอนแล้ว ถึงมีใครมาก๊อปปี้ไปก็คงไม่มีศักดิ์ศรีเทียบเท่าได้ และเราเองต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาและโปรโมตต่อๆไปด้วย มุมมองต่อมานะครับ ก็เพราะมันมีคนในแอบส่งปฏิทินงบประมาณการส่งเสริมการท่องเที่ยวรูปแบบวิธีการจัดงานธีมของงานทั่วไทยไปให้เขมรมันยังไงล่ะ งานไหนงบเยอะ เคลมแข่งไม่ได้ก็ไปเคลมในเขต งานไหนที่งบน้อย แล้วก็เกทับเคลมทับโปรโมทแข่ง คอมเมนต์ถัดไปครับ บอกว่า ดูแล้วมันต่างกันราวฟ้ากับเหว งานโคมไฟของเราจัดอย่างยิ่งใหญ่และสร้างขึ้นอยู่กับที่ แต่ของเขมรเหมือนงานกีฬาสีที่แห่สารพัดเข้าสนามเพื่อโชว์ งานไม่มีความประณีตในการทำศิลปะ โคมไฟบางชิ้นยังทำเหมือนงานโมบาย ความคิดเห็นถัดไปครับ บอกว่างานที่ทำเป็นงานที่หยาบมาก ไม่มีรายละเอียดอะไรเลย แบบนี้บ้านเราไม่ทำออกมาอวดชาวต่างชาติหรอก เพราะอาย เดี๋ยวเขาหาว่ามีฝีมือแค่นี้เองหรือ ถ้าทำแบบนี้ อย่าทำดีกว่า เสียเวลา เสียเงินที่ลงทุนไปเปล่าๆ สู้อยู่เฉยๆ ไม่ดีกว่าหรือ คนต่อไปนะครับ บอกไว้ว่า แห่เทียนพรรษา เป็นงานเดียวที่เขมรไม่กล้าเคลม ไม่กล้าก๊อป ไม่กล้าจัดงานแข่ง เพราะทำไม่ได้ มันละเอียดและนานมาก ใช้เงินเยอะ เทียนแต่ละขบวนหลักล้านบาท แล้วจังหวัดอุบลทำแข่งกันทุกวัดดังและอำเภอใหญ่ แล้วนางรำขบวนแห่ซึ่งใช้คนแต่ละหมู่บ้านหลักร้อยคนขึ้น เขมรเลยได้แค่มองยังไงล่ะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ บอกเอาไว้ว่า สิ่งหนึ่งให้สังเกตคือเขมรโบราณวัฒนธรรม มันถูกใช้เป็นข้ออ้างพร่ำเพรื่อที่สุด แต่ถามที่มาที่ไปเมื่อไหร่ ยุคไหน ตอบไม่ได้ แต่มักจะอ้างว่าเขมรโบราณไว้ก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่าคุณภาพของงานวัดคุณภาพของคน อยากก๊อปก็ก๊อปไป วัดกันที่ความสามารถของศิลปินที่สร้างงาน ขอแค่ว่าต่อไป ไทยก็เลิกไปสอนให้ได้แล้วนะกับชนชาตินี้ เม้นถัดมาครับ แค่งานก๊อปห่วยๆ ปล่อยให้มันก๊อปปี้ไป ยังไงก็เป็นได้แค่เงาของไทย อีก 100 ปี 100 ชาติก็เป็นแบบไทยไม่ได้ เม้นถัดมาครับ บอกเลยว่า เขมรเมืองจำลอง แหล่งจำลองมรดกวัฒนธรรมของประเทศไทยและประเทศอื่นๆ แต่งานก๊อปก็คืองานก๊อปแหละ ความสวยงามประณีตมันก็สู้ต้นฉบับไม่ได้อยู่ดีนะจ๊ะ ความคิดเห็นต่อไปครับ บอกว่า นกยูงงบหมด หางเลยไม่แพนสวยงาม ช้างหรือแมงมุมยักษ์ ขานี่เลยแยกออกมาจากตัวชัดเจนมาก รูปสัตว์ มันจะโปรโมทเรื่องสัตว์ประจำปีเกิด แต่ปีนักษัตรของเขมร มันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาครับ เพราะมีทั้งนกยูงควายเข้ามาด้วยเฉยเลย ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตนะครับ ที่ได้จับโป๊ะเขมรหลังก๊อปงานหุ่นโคมไฟของไทยไปทั้งดุ้น แต่ดันก๊อปได้ห่วยแตก แม้เป็นงานระดับประเทศก็สู้งานระดับจังหวัดของไทยไม่ได้ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า